เดือนนี้ไม้อะไรเนี่ย
ไม้นี้ของไฟชิป
คนบอกว่ามันเป็นดวงวิญญาณของคนที่ตายแล้วยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ ตะกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ่ายไม่ได้นะ แล้วก็ได้เห็นแสงสว่างเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกับ แคมป์ของเราบ้านต้นไม้ของเรานะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา FC ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่องคนแบกเป้อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมก็ได้มากับช่อง The Jungle Boy Channel นะครับ นี่เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมผมแทนนะครับ มาจากช่อง The Jungle Boy นะครับ พี่ๆเข้าไปชมคลิปผมได้นะครับผม
ครับผมแล้วก็ขัดไม่ได้เลยนะครับ เจ้าแดงนะครับ แดงลูกมานี่ แดง มานี่ลูก
มันเหมือนมันกลัวอะไรก็ไม่รู้
เจ้าแดง มันกลัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนี่นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมกับ The Jungle Boy แล้วก็เจ้าแดงเนี่ยจะไปใช้ชีวิตในบ้านต้นไม้1คืน2วันนะครับผม ก็จะเป็นยังไงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงบ้านต้นไม้แล้วนะครับเพื่อนครับนี่เลย บ้านต้นไม้อยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแปลงเกษตรของผมนะครับ ผมไม่ได้มาดูหลายวันแล้วนะครับเพื่อนครับ ต้นกวางตุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะแก่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เยอะมากๆนะครับ แต่แตงกวาเนี่ย ค่อนข้างออกมาแบบรูปแบบดีมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนครับ กวางตุ้งนี่แบบแกนมากๆเลยนะครับแล้วตะไคร้เนี่ยโหถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับนี่เลย ใบมันแตกแล้วนะครับ เป็นไง
ครับ ตื้นตันใจครับผม
แดง
ตื้นตันใจครับที่
อันนี้ จะไม่ถึง
ได้เห็นผัก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ เดินไปบ้านต้นไม้กันเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้างบ้านต้นไม้กันเลยนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะเก็บเจ้าแดงเนี่ยอยู่ข้างล่างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมกับจังเกอร์บอยเนี่ยจะขึ้นไปผูกเปลกลางไฟชิดข้างบนเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงคิวนะลูก พักผ่อนกัน ไป แล้วก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับกับบ้านต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูสภาพนะครับ โอ้โห โอ้โหแบบ ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับดีเพราะว่ามีฝุ่นนะครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะผูกเปลกลางไฟชิดกันก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราทั้งสองคนเนี่ยก็จะลงไปหุงข้าวประกอบอาหารนะครับผม เก็บของทั้งหมด
เอาแล้วเชือกมันเนี่ย เน้นพูดก่อนเลยของผมยังไม่ได้ร้อยเชือกมัน
โอ้ ได้
โอเคไหมอาจารย์
ทุกคนครับตอนนี้เวลาก็5 โมงเย็นแล้วนะครับ 5:30 นะครับ ตอนนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้กางไฟชิดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับแต่ส่วน จังเกอร์บอยเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับจัดลอยเปลก่อนนะครับ
ยังไม่เสร็จครับผม
ครับผมก็ ค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะผูกเปลนอนกันนะครับ อันที่จริงเนี่ยนอนได้แค่คนเดียวนะครับแต่เราจะเอาในรูปแบบที่แบบ เอาให้ได้แบบสองคนเลยนะครับ
จริงๆนอนพื้นก็ได้นะแต่ว่าวันนี้เอาเปลมาด้วยไงก็เลยนอนเปล
ใช่ อันที่จริงเรานอนบนพื้นก็ได้นะครับ ทำความสะอาดให้ ดีแล้วก็ผูก ปูเสื่อนะครับแล้วก็นอนได้นะครับแบบนั้นก็ได้นะครับแต่เราเอาเปลมานะครับก็เลยแบบจะนอนบนเปลมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับระยะหนึ่งนะครับก็จะลงไป หุงข้าวประกอบอาหารด้านล่างเลยนะครับเราจะไม่หุงข้าวข้างบนนะครับเนื่องจากเราตักน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ลำบากมากๆเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับผม โอ้ ว่าไงโอ้ย เป็นไงเป็นไงลูกฮะ <laughs> เหงาละสิ เหงาละสิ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  โอ้โห นี่มาทำหลุมให้เหรอ เพื่อที่จะ ข้าวรองของเราก็สุกแล้วนะครับเพื่อนครับโอ้ my god ร้อนมากๆเลยนะครับ เป็นสแตนเลสที่แบบว่าโดนน้ำนิดเดียวก็เย็นแล้วนะครับ โดนไฟนิดหนึ่งก็ร้อนแล้วหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ Jungle Boy นะครับที่จะมาทำเมนูแล้วก็ประกอบอาหารให้กับเรานะครับ ตอนนี้นะครับพวกผมก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับผมเนี่ยจะให้เจ้าแดงเนี่ยกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเราทั้งสองเนี่ยจะรับประทานอาหารนะครับ อ๋อนิดนึง เอาน้ำแกงนิดนึงนะครับทุกคน ร้อนนะ ได้ยินป่ะ กินลูก เต็มที่กินไม่อิ่มก็ เข้ามานะ นี่เลยนะครับเพื่อนครับก็เมนูของเราก็จะมีเมนูเดียวนะครับมาม่าต้มใบกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็ข้าวนะครับ เชิญครับท่าน
โอ้ครับผม
ครับผมก็จังเกอร์บอยก็นี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับ เราจะกินกับมือนะครับเพราะว่าช้อนเนี่ยเรามาแค่กันเดียวนะนี่จะเป็นแบบช้อนกลางนะครับ มันกินแบบ ข้าวหอมมะลิอ่ะ
โอ้โหเหรอ
ทุกคนครับตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไป บนห้างเลยนะครับ ก็ อากาศเนี่ยก็ยังสลุยๆอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับว่ามืดสนิทนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบกเจ้าแดงเนี่ยขึ้นไปพร้อมกับผมนะครับ เป็นอะไรวะเนี่ยเยอะโอ้โห โอ้โห ไม่อยากลุกแล้วเนี่ยกินอิ่มเจ้าแดงโอ้โห มากี่กิโลเนี่ยไม่เคยชั่งเลยเนี่ยนะ เราจะขึ้นไป ขึ้นลงลำบากเลย เฮ้ย ทุกคนผมตกอยู่ โอ้โห อดหนำทิ่มขา โอ้โหแดงเพื่อนช่วยกันหน่อยดิ ช่วยทำมาหากินหน่อย เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย แดง ถึงแล้วนะครับทุกคน ที่เดิม นอนที่เดิมนี่แหละ เดี๋ยวลูกพี่จะย้ายนี้ก่อน นะแดง เดี๋ยวลูกพี่ย้ายตรงนี้ก่อน ฮะ เป็นไง
ก็ สุดยอดเลยครับ ก็คืนนี้คงจะนอนหลับฝันดีนะครับ
บรรยากาศนี้ดีมากๆเลยนะครับทุกคน แสดงก็นอนตรงนั้นแหละ โอ้ย เดี๋ยวผมกับจังเกิลบอยนะครับ แล้วก็เจ้าแดงเนี่ยจะ พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่แบบมืดสนิทเลยนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องเล่าที่แบบ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เวลาที่ผมมาคนเดียวเนี่ยผมไม่กล้าเล่านะครับแต่ถ้าผมมากับเพื่อนเนี่ยผมกล้าเล่านะครับเพราะว่า ความกลัวเนี่ยจะน้อยลงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอฟังผมเนี่ยจะเล่าอีกทีหนึ่งตอนที่มืดสนิทแล้วก็มืดมากกว่านี้นะครับผม ทุกคนครับตอนนี้เวลาก็ 2 ทุ่มแล้วนะครับบรรยากาศที่นี่นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ ไม่มียุงนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มียุงเลยนะครับมาแรกๆเนี่ยยุงเยอะมากแต่ไปก่อไฟข้างล่างเนี่ย ไม่มียุงเลยนะครับ รถเจ้าแดงเนี่ยได้นอนอยู่ข้างๆผมนะครับ นี่เลยนะครับ นะ เป็นไงลูกอ่ะอ้าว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 เป็นไงลูกอ่ะ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับมีคนบอกว่าเวลาที่เราเข้าป่านะครับ เวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย เราต้องระมัดระวังเรื่องสัตว์นะครับแล้วก็ เรื่องสิ่งลี้ลับพวกนี้นะครับโดยเฉพาะป่าของเราเนี่ยเราต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ ได้ยินเสียงอะไร ได้เห็นอะไรเนี่ยเงียบไว้ก่อนครับ แล้วก็มีคนบอกนะครับว่าเวลาที่เราเข้าป่าถ้าเราเจอหิ่งห้อยเนี่ย มันบินลงมาใกล้ๆกับเราเนี่ย มีคนบอกว่ามันเป็นดวงวิญญาณของคนที่ตายแล้วยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆครับ เป็นความเชื่อย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับผมก็ หิ่งห้อยเนี่ยเวลาที่เราเข้าป่านะครับมันจะออก กระพริบกระพริบเนี่ยในช่วงเวลาที่มืดสนิทนะครับ ก็มีคนบอกว่าจะเป็นดวงวิญญาณที่คนที่เสียชีวิตณตรงนั้นตรงนี้เองนะครับ ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดยังไปเกิดไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่แบบว่า เวลาผมเข้าป่าเนี่ยผมเจอหิ่งห้อยเนี่ยใจผมเนี่ยหวั่นไหวมากๆเลย นะครับผมไม่กล้าเล่าไม่กล้าพูดนะครับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ผมเนี่ยเหมือนกับว่าเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งนะครับผมได้อ่านคอมเมนต์ของ พี่ FC ท่านหนึ่งครับ เขาได้บอกว่าทำไม สุนัขทำไมเจ้าแดงหน้าตามันดุจังไม่น่ารักเลย อันที่จริงเนี่ยผมเนี่ย เจ้าแดงเนี่ยมันไม่น่ารักหรอกครับ มันซื่อสัตย์แล้วก็ มันน่าสงสารนะครับน่าสงสารเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามันเนี่ยเจ้าของมันตายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลมันเนี่ยมันก็จะเป็นหมาจรจัดที่แบบเล่ร่อน ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยที่พักที่กินนะครับ อันที่จริงเนี่ยผมเลี้ยงเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะ เพื่อดูความน่ารักของมันนะครับแต่ผมสงสารนะครับ เพราะว่า เจ้าสี่ขาเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดไม้หุงข้าวประกอบอาหารเหมือนมนุษย์ได้นะครับผมสงสารเลยผมเนี่ย เลี้ยงเพื่อที่จะ อยู่กับเรานะครับผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อน่ารักนะครับแต่ก็อยากจะบอกกับพี่ๆหลายๆคนนะครับว่าที่ได้คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่หน้าตาไม่น่ารักเลยเจ้าแดงเนี่ย ย้ำนะครับผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อดูความน่ารักนะครับแต่ผมสงสารนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าแดงเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ครับผมในค่ำคืนนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ จังเกิลบอยก็ได้อ้าว จังเกิ
อืม
ลบอยก็จะหลับแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ในค่ำคืนนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้ากับภาพบรรยากาศสวยๆในรอบบ้านต้นไม้แห่งนี้นะครับผม คืนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับ Good night นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ยินเสียงแปรี้ยวๆเมื่อกี้นะครับ ดังมานะครับ แล้วก็ได้เห็นแสงสว่างเนี่ยเข้ามาใกล้กับเรานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันหนีจางหายไปแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเดี๋ยวผมมาโทรศัพท์ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ่ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้เห็นแสงสว่างเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกับ แคมป์ของเราบ้านต้นไม้ของเรานะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันหนีไปแล้วนะครับ มันจางหายไปแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะเข้านอนนะครับ ผมเนี่ยจะเก็บกล้องแล้วก็จะปลุกจังเกิลบอยนะครับ เพื่อที่ลุกมาเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้ตาผมเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับ ผมไม่กล้า นอนต่อคนเดียวนะครับผมเนี่ยจะปลุกจังเกิลบอยเนี่ย ตื่นมาเป็นเพื่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าเลยนะครับบรรยากาศเช้าวันใหม่วันนี้นะครับณเวลาตอนนี้ณเวลาใกล้ๆกับบ้านต้นไม้แห่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องใช้แอร์ใช้พัดลมนะครับ นอนหลับสบายเมื่อคืนนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยผมเจอ อะไรที่แบบประหลาดประหลาดมากๆเลยนะครับมันบินลงมาใกล้ๆกับ บ้านต้นไม้ของผมนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยผม ขึ้นมาถ่ายแวบหนึ่งนะครับ มันก็ค่อยๆจางๆหายไปเลยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นหิ่งห้อยก็ไม่ใช่กระสือก็ไม่ใช่นะครับเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับก็ให้ภาพมาอธิบายนะครับ โอเคอย่างวันนี้อย่างไรก็ตามนะครับผมกับจังเกิลบอยเนี่ยจังเกิลบอยตื่นแล้วยังไม่ตื่น
ครับผม
จังเกิลบอยตื่นแล้วนะครับเพื่อนครับก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับผมเนี่ยจะตามเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆแคมป์นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็หากพี่เพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ The Jungle Boy Channel ด้วยนะครับผม ก็คลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอ๋อทุกคน นี่สาวแดงก็ตื่นแล้วนะครับ ผมลืมบอกนะครับแดงลูก แดง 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 สวัสดีหน่อยสวัสดี นะครับ โอเคครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย